สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคนบ้าเกษตรนะครับ ก็จะได้พาเพื่อนๆนะครับ มาดู การให้จุลินทรีย์นะครับ กับต้นเสาวรสนะครับ ที่เราปลูกไปนะครับ นี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่เราจะให้นะครับ ก็มี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ คือขวดสีแดงนี้ ก็มีคลิปการขยายจุลินทรีย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูคลิปเดิมได้นะครับ แล้วก็มี จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ จุลินทรีย์กันก็ จะเป็นการเติมลงไปในท่อนี้นะครับ สำหรับการทำหลุม ที่เราบอกว่าเป็นหลุมมหัศจรรย์นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวมาดูอัตราส่วนแล้วก็ส่วนผสมของจุลินทรีย์นะครับ ทั้งสองอย่างแล้วก็ น้ำ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยผมจะใช้ เยอะกว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เพราะว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมีค่าความ เป็นกรดด่างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 7 นะครับ ก็คือมีค่าความเป็นกลางนั่นเองนะ ส่วนจุลินทรีย์ตัว หน่อกล้วยเนี่ยผมยังไม่ได้เคยวัดนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ผมเคยใส่เยอะแล้วเหมือนต้นไม้ใบมันจะไม่ไหม้นะครับ ผมก็เลย ลดลงนะครับ ครับก่อนอื่นก็ใส่น้ำลงไปในบัวรดน้ำก่อนนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมจะใช้อัตราส่วนอยู่ที่นี่นะครับ ขีดนี้ ต่อบัวรดน้ำ1บัวนะ ใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ แล้วก็เจ้าตัว จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ผมก็จะใส่ลงไปนิดเดียวนะ ก็กะประมาณเอานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยผมก็จะใส่ไปประมาณ1ฝานะครับเพื่อนๆ นี่เป็นหลุมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ เอาจุลินทรีย์ที่ผสมเนี่ยราดลงไปใน รูหรือว่าช่องที่เราได้ทำไว้นะครับ ที่เอาท่อใส่ลงไปนะครับ ก็จะง่ายต่อการให้นะครับ จุลินทรีย์หรือว่าพวกปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยก็จะลงไปถึงรากพืชโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับเพื่อนๆก็ ใส่ลงไปแค่นี้นะครับง่ายๆ เพราะว่ามัน น้ำแล้วก็ปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เราผสมไปมันลงไปถึง ด้านล่างแล้วนะครับรากพืชก็จะได้รับเดี๋ยวเราพาไปดู นี่นะครับเพื่อนๆ ก็คือ เราเทจุลินทรีย์ลงไปในนี้เลย นี่ต้นเสาวรสนะครับที่เราปลูกลงไปนะครับก็ กำลังแตกยอดอ่อนนะครับแล้วก็กำลัง เลื้อยพันขึ้นบนเสาหลักแล้วล่ะ นี่นะครับ ก็ การทำหลุมแบบนี้มันก็จะง่ายต่อการให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับให้ปุ๋ยให้น้ำ ต้นไม้ก็ จะเห็นว่าดินเนี่ยเพื่อนๆดูดินรอบข้างนะครับมันแห้งเลยนะ ฝนมันไม่ตกมานานนะครับแต่ว่า ต้นไม้มันก็ยังไม่เหี่ยวนะครับเพราะว่ามันมีน้ำใต้ดินที่เราเติมลงไปนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็แทงยอดสวยเลยนะครับ เห็นหรือเปล่า นี่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะได้มาปลูก เพิ่มด้วยนะครับ3ต้นเพราะว่า ต้นกล้าที่ผม ได้เพาะชำไว้มันเพิ่งโตนะครับแล้วก็กำลังยืดตัวนะครับผมก็จะมาปลูกเพิ่มนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมก็จะได้ลด จุลินทรีย์นะครับต่อแล้วก็ได้ ทำได้ปลูก ต้นที่เหลือนะครับที่ผมยังไม่ได้ปลูกวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ แค่นี้นะก็เทคนิคง่ายๆนะครับ ให้จุลินทรีย์ทางท่อนะครับลงไป นี่นะครับ ไม่เหี่ยวนะครับต้นนี้ผมยังไม่ได้รดนี่เพื่อนๆดูดิน ดินก็จะแห้งเลยนะครับไม่มีน้ำ แต่ว่าข้างในอ่ะมันมีเพราะว่าผมเติมน้ำลงไปไง มันก็ต้นไม้ไม่เหี่ยวครับขนาดแดดแรงนะ แดดแรงมากเลยแต่ดูนี่ครับแทงยอด เดินยอดสวยเลยนะครับ นี่ครับจุลินทรีย์ก็วิธีการขยายก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ก็ต่อขยายด้วยไข่นะครับผมใช้ไข่กับพวก น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มี หัวเชื้อหรือว่า ก่อนที่จะมาเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็ต้อง ใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนๆในการที่จะมา ใช้น้ำคลองนะครับ มาเพาะขยายให้มันกลายเป็นจุลินทรีย์นะ ก็ผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับการทำหัวเชื้อแต่ว่าหัวเชื้อนี้ผมก็ต่อขยายมาเองนะครับจากน้ำคลองน้ำสระปกตินะครับ ครับผมเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ กับการให้ปุ๋ยเสาวรส ทางดิน ราดลงไปในท่อนี้เลย ก็เจริญเติบโตดีนะครับสำหรับการทำวิธีนี้ สำหรับวันนี้นะครับคนบ้าเกษตรนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับก็ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ มีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ สำหรับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็กด Subscribe กดติดตามกดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับ คลิปหน้านะครับถ้ามีเทคนิคหรือว่าวิธีการ ดีๆอะไรนะครับผมก็จะได้มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ